การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ามีผลต่อการเปลี่ยนแปลงธรรมชาติหรือไม่ พระพุทธเจ้ากล่าวว่า ภิกษุทั้งหลาย เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะย่อมมี ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุที่พระตถาคตทั้งหลาย จะบังเกิดขึ้นก็ตาม หรือจะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้ว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดา ธรรมัตถิตตา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา ธรรมนิยามตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิทัปปัจจยตา ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะ ย่อมถึงพร้อมเฉพาะ ซึ่งธรรมธาตุนั้นแล้ว รู้พร้อมเฉพาะแล้ว ถึงพร้อมเฉพาะแล้ว ย่อมบอก ย่อมแสดง ย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ ย่อมเปิดเผย ย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงมาดู เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะย่อมมี ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุดังนี้ ธรรมธาตุใดในกรณีนั้น อันเป็นตถตา หรือความเป็นอย่างนั้น เป็นอวิตถตา ความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญถตา คือความไม่เป็นไปโดยประการอื่น เป็นอิทัปปัจจยตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ภิกษุทั้งหลาย ธรรมนี้เราเรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท คือธรรมอันเป็นธรรมชาติ อาศัยกันแล้วเกิดขึ้น ภิกษุทั้งหลาย เพราะภพเป็นปัจจัยชาติย่อมมี เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยภพย่อมมี เพราะตัณหาเป็นปัจจัย อุปาทานย่อมมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัย ตัณหาย่อมมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาย่อมมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัย ผัสสะย่อมมี เพราะนามรูปเป็นปัจจัย สลายตนะย่อมมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัย นามรูปย่อมมี เพราะสังขารเป็นปัจจัย วิญญาณย่อมมี เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย สังขารทั้งหลายย่อมมี พระตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นก็ตาม จะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุเหล่านั้นย่อมตั้งอยู่แล้ว ความตั้งอยู่แห่งธรรมดา ธรรมัตถิตา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา ธรรมนิยามตา คือความที่เมื่อสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิทัปปัจจยตา ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะ ย่อมถึงพร้อมเฉพาะ ซึ่งธรรมธาตุนั้น รู้พร้อมเฉพาะแล้ว ถึงพร้อมเฉพาะแล้ว ย่อมบอก ย่อมแสดง ย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ ย่อมเปิดเผย ย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงมาดู เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย สังขารทั้งหลายย่อมมีดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุดังนี้ ธรรมธาตุใดในกรณีนั้นอันเป็นตถตา คือความเป็นอย่างนั้น เป็นอวิตถตา ความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญตตา คือความไม่เป็นไปโดยประการอื่น เป็นอิทัปปัจจยตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ภิกษุทั้งหลาย ธรรมนี้เราเรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท คือธรรมอันเป็นธรรมชาติ อาศัยกันแล้วเกิดขึ้น